ศรราม ปิดประตูรีเทิร์นติ๊ก ยันไม่มีโอกาสเป็นครอบครัวอีก เผยต้องทำงานใช้หนี้ ศรราม ปิดประตูรีเทิร์นติ๊ก ลั่นไม่มีโอกาสเป็นครอบครัวอีก เผยต้องทำงานใช้หนี้ ตอนนี้ขอทำงานเพื่อลูก รอเจรจาแบ่งเวลากับอดีตเมียดูแลน้องวีจิเมื่อวันที่ 18 กันยายน ดาราหนุ่ม ศรราม เปิดใจหลังโชว์ใบหย่าอดีตภรรยา ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ โดยพบชนวนเหตุมาจากปัญหาเรื่องหนี้สินจากการเล่นพนันของฝ่ายหญิงว่า ตอนนี้ใช้ชีวิตคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว บางครั้งมีงานก็พาน้องวีจิมาบ้าง ถ้ามีเวลาก็จะอยู่กับลูกที่บ้าน โดยมีพี่เลี้ยงช่วยดูแล ตอนนี้น้องวีจิเริ่มพูดแล้วเมื่อถามถึงเรื่องติ๊ก ศรรามกล่าวว่ากับปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่หนักและมีผลกระทบกับตัวเองและลูก แต่ละเรื่องตนไม่อยากให้เกิด ได้พยายามแก้ไขและประคองทุกอย่าง จนสุดท้ายปัญหาไม่จบ ผลลัพธ์จึงต้องออกมาแบบนี้ ต้นเหตุของปัญหามีคำตอบอยู่แล้ว ตนก็ทุกข์ไม่ได้มีความสุข สิ่งที่กำลังจะบอกความรู้สึก เราต้องเอาเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาเป็นเหตุผลตัดสินใจ เราเอาความสุขของเรามาตัดสินใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ จึงขออนุญาตเรื่องความเห็นของสังคม เพราะเรื่องนี้ต้องใช้เหตุผลและวีจิเป็นตัวตั้ง สิ่งที่จะทำต้องคำนึงถึงลูกและมีกระทบต่อลูกน้อยที่สุดเมื่อถามถึงฟางเส้นสุดท้ายของเรื่องนี้ ศรรามกล่าวว่า ส่วนเรื่องของติ๊กมาพบลูก ไม่ได้กีดกัน แต่ตนไม่ว่างจริงๆ ชีวิตต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ต้องทำงานใช้หนี้ หาเงินให้ลูกและแม่ที่เริ่มแก่ จึงให้ปรึกษากับทนายในการมาพบลูก โดยต้องมาคุยกันและดูวันว่าง ซึ่งจะได้คุยกันในแนวทางทำหน้าที่พ่อและแม่ โดยยังจะเจอหน้าติ๊กได้เมื่อถามว่าใช้หนี้เยอะไหม ศรรามกล่าวว่าไม่ขอตอบ แต่ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ เมื่อถามถึงโอกาสกลับมาเป็นครอบครัว ศรรามกล่าวว่าคงไม่ได้ เพราะแสดงเรื่องของเอกสารที่ชัดเจนแล้ว โดยระบุเอกสารตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม ซึ่งให้ทนายจัดการในเรื่องของการเจอลูกเมื่อถามถึงเรื่องการแบ่งดูแลลูก ศรรามกล่าวว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ ติ๊กประสานแค่ว่าจะระบุวันที่จะมาเจอลูก โดยติ๊กก็คุยกับตนด้วย ซึ่งให้เจอลูกได้ แต่ติ๊กยังไม่ได้เจอลูก เพราะตนยังไม่มีเวลาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ